สวัสดีค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ยังคงเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน และสิ่งที่น่ากังวลคือ หลายคนไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อ เพราะบางโรคแทบไม่แสดงอาการ แต่กลับส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว โดยเฉพาะ 3 โรคสำคัญอย่าง โรคหนองใน หนองในเทียม และซิฟิลิส ที่ไม่เพียงแต่กระทบต่อสุขภาพของผู้ป่วย แต่ยังแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ง่ายอีกด้วย วันนี้พวกเรานักศึกษาเภสัชศาสตร์ จะมานำเสนอเกี่ยวกับสาเหตุของโรค อาการที่ควรเฝ้าระวัง และยาที่ใช้ในการรักษา เพื่อให้ทุกคนรู้เท่าทัน และสามารถดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คือ กลุ่มโรคที่เกิดจากการติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นโรคหรือคนที่ติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมเพศทางช่องคลอด ทางปาก หรือทางทวารหนัก โดยเชื้อสามารถติดจากแม่ไปสู่ลูกได้ตั้งแต่ระหว่างตั้งครรภ์ ระหว่างคลอด และหลังคลอด จึงแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ในการฝากครรภ์ครั้งแรก และตรวจซ้ำในไตรมาสที่ 3 ถ้ายังมีความเสี่ยงค่ะ ซึ่งพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้แก่ มีกิจกรรมทางเพศบ่อย หรือมีคู่นอนหลายคน มีเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย เคยมีประวัติเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มีเพศสัมพันธ์ขณะมึนเมาหรือใช้สารเสพติดค่ะ โดยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีด้วยกันหลายโรค เช่น โรคหนองใน หนองในเทียม ซิฟิลิส ติดเชื้อ HPV แผลริมอ่อน เริม เชื้อราในช่องคลอด ช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรีย หูดข้าวสุก หูดหงอนไก่ พยาธิช่องคลอด ไวรัสตับอักเสบบี โรคเอดส์หรือการติดเชื้อ HIV โรคหิด และโรคโลนค่ะ จากข้อมูลการเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาพบว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในภาพรวมของประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น จากอัตราป่วย 28.8 ต่อแสนประชากร ในปี พ.ศ. 2560 เป็น 31.7 ต่อแสนประชากร ในปี พ.ศ. 2565 โดยพบว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พบมากที่สุดได้แก่ โรคซิฟิลิส โรคหนองใน และโรคหนองในเทียมตามลำดับค่ะ และพบว่ากลุ่มเยาวชนอายุ 15-24 ปี ป่วยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากที่สุดค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พบมากที่สุด 3 โรคค่ะ โดยโรคแรกก็คือ โรคหนองใน โรคหนองในเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ไนซีเรียโกโนเรีย โดยมักจะเริ่มมีอาการหลังจากสัมผัสเชื้อผ่านทางเพศสัมพันธ์ประมาณ 2-7 วันค่ะ อาการของโรคหนองใน ผู้ชายจะมีอาการปัสสาวะแสบขัด มีหนองไหลจากท่อปัสสาวะ ในบางรายตรวจพบอาการแทรกซ้อนเช่น ลูกอัณฑะอักเสบ หรือมีฝีที่บริเวณอวัยวะเพศ ส่วนผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่มีอาการ หากมีอาการจะมีตกขาวผิดปกติ ไม่คัน มักตรวจพบปากมดลูกอักเสบ มีหนองที่ปากมดลูกค่ะ การติดเชื้อที่ช่องคอและทวารหนัก ส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ถ้ามีอาการอาจจะพบหนองที่ช่องคอหรือที่ทวารหนัก โรคหนองในที่เยื่อบุตา จะมีอาการตาแดงมาก เปลือกตาบวม ปวดตา ตามัวลง มีขี้ตาเขียวเหลืองหรือขี้ตาเป็นหนองจำนวนมาก และไหลออกมาตลอดเวลา โดยสามารถเกิดอาการได้ทั้งสองตา หรือมีอาการเพียงตาข้างเดียวได้ โดยผู้ป่วยบางรายอาจจะพบว่ามีเลือดออกใต้เยื่อบุตาขาวร่วมด้วยได้ค่ะ การรักษา แนะนำให้รักษาโรคหนองในเทียมร่วมด้วยในกรณีที่ไม่สามารถตรวจหาเชื้อโรคหนองในเทียมได้ โดยการรักษาโรคหนองในจะแบ่งตามตำแหน่งที่ติดเชื้อค่ะ โรคหนองในที่อวัยวะเพศ คอ และทวารหนัก แนะนำให้ใช้ยาเซฟไตรอะโซน 1 กรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อครั้งเดียว หรือใช้เซฟฟิซิม 800 มิลลิกรัม และอะซิโทรไมซิน 2 กรัม รับประทานครั้งเดียว โดยหากเลือกใช้สูตรนี้สามารถรักษาได้ทั้งโรคหนองในแท้และหนองในเทียมค่ะ กรณีแพ้ยากลุ่มเซฟาโลสปอรินส์ แนะนำให้ใช้ยาเจนตาไมซินขนาด 160-240 มิลลิกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อหรือฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำครั้งเดียว ร่วมกับอะซิโทรไมซิน 2 กรัม รับประทานครั้งเดียวค่ะ โรคหนองในที่เยื่อบุตา แนะนำให้ใช้ยาเซฟไตรอะโซน 1 กรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อครั้งเดียว และแนะนำให้ล้างตาด้วยน้ำเกลือปลอดเชื้อบ่อยๆ เมื่อมีขี้ตาจำนวนมากในตา เพื่อเป็นการลดจำนวนเชื้อโรคหนองในที่อยู่บนผิวตา และลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่กระจกตาค่ะ อย่างไรก็ตาม ไม่แนะนำให้ซื้อยารับประทานเอง เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดภาวะดื้อยาได้ค่ะ โรคหนองในเทียม โรคหนองในเทียมเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียคลาไมเดีย โดยมักจะเริ่มมีอาการหลังจากสัมผัสเชื้อผ่านทางเพศสัมพันธ์โดยเฉลี่ย 7 วันค่ะ อาการของโรคหนองในเทียม ผู้ชายจะมีอาการปัสสาวะแสบขัด อาจมีมูกใสหรือมูกขุ่น คันที่ท่อปัสสาวะ ผู้หญิงจะมีอาการปัสสาวะแสบขัด การติดเชื้อที่ปากมดลูกส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ส่วนน้อยอาจจะมีตกขาวค่ะ การติดเชื้อคลาไมเดียที่เยื่อบุตา จะมีอาการตาแดงเล็กน้อย คันตา ระคายเคืองตา อาจมีอาการตาแฉะเล็กน้อย หรือมีขี้ตาสีขาวปนเหลืองเล็กน้อย ส่วนใหญ่มักมีอาการในตาข้างเดียว แต่บางครั้งสามารถพบว่ามีอาการได้ทั้งสองข้าง การรักษาด้วยยา โรคหนองในเทียมที่อวัยวะเพศ แนะนำให้ใช้ยาด็อกซีไซคลินขนาด 100 มิลลิกรัม รับประทานวันละ 2 ครั้งหลังอาหาร นาน 7 วัน ยาทางเลือกได้แก่ อะซิโทรไมซิน 1 กรัม รับประทานครั้งเดียว หากเป็นรูปแบบแคปซูลให้รับประทานขณะท้องว่าง ก่อนอาหาร 1 ชั่วโมง หรือหลังอาหาร 2 ชั่วโมง หากเป็นรูปแบบเม็ด สามารถรับประทานก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ หรืออะม็อกซิซิลิน 500 มิลลิกรัม รับประทานวันละ 3 ครั้งหลังอาหารนาน 7 วัน การติดเชื้อคลาไมเดียที่เยื่อบุตาในผู้ใหญ่ แนะนำให้ใช้ยาด็อกซีไซคลินขนาด 100 มิลลิกรัม รับประทานวันละ 2 ครั้งหลังอาหารนาน 10 วัน หรืออะซิโทรไมซิน 1 กรัม รับประทานครั้งเดียวค่ะ ข้อควรระวัง ยาด็อกซีไซคลินห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์ และไม่แนะนำให้ซื้อยารับประทานเอง เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดภาวะดื้อยาได้ค่ะ ทั้งโรคหนองในและหนองในเทียม แนะนำให้คู่นอนที่มีเพศสัมพันธ์ภายใน 60 วันก่อนที่ผู้ป่วยมีอาการ ให้ได้รับการตรวจและรักษาเช่นเดียวกับผู้ป่วย และแนะนำให้ผู้ป่วยงดมีเพศสัมพันธ์ จนกระทั่งได้ยารักษาจนครบ และอาการหายเป็นปกติ หรืออย่างน้อย 7 วันหลังให้การรักษา และจนกระทั่งคู่เพศสัมพันธ์ได้รับการรักษาแล้วค่ะ โรคซิฟิลิส โรคซิฟิลิสเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียทรีโพนีมาแพลลิดัม โดยมักจะเริ่มมีอาการหลังจากสัมผัสเชื้อผ่านทางเพศสัมพันธ์ 10-90 วัน โดยเฉลี่ย 21 วันค่ะ ลักษณะทางคลินิกของโรคซิฟิลิสแบ่งออกเป็น 5 แบบ โรคซิฟิลิสระยะที่ 1 ในระยะแรก รอยโรคจะเป็นผื่นสีแดงเข้ม ต่อมาจะเป็นตุ่มเล็กๆ หลังจากนั้นจะแตกเป็นแผลซึ่งค่อยๆใหญ่ขึ้น มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1-2 เซนติเมตร มักเป็นแผลเดียว ก้นแผลสะอาด มีน้ำเหลืองเยิ้ม ขอบแผลนูนแข็ง บางคนเรียกโรคแผลริมแข็ง แผลจะไม่เจ็บนอกจากจะมีการติดเชื้อโรคอื่นแทรกซ้อน ทำให้แผลอักเสบและเจ็บปวดได้ และอาจพบต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบโตได้ค่ะ โรคซิฟิลิสระยะที่ 2 มักจะเกิดหลังจากที่เป็นแผลโรคซิฟิลิสระยะที่ 1 ประมาณ 3-12 สัปดาห์ หรือเป็นเวลาหลายเดือนได้ค่ะ มักมีไข้ ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือกระดูก มีผื่นตามตัว ฝ่ามือฝ่าเท้า อาจมีผื่นนูนหนาเกิดขึ้นบริเวณผิวหนังที่อับชื้น ผื่นในช่องปาก ผมร่วง ต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบและที่ตำแหน่งอื่นๆโตค่ะ โรคซิฟิลิสระยะแฝงเป็นระยะที่ไม่ปรากฏอาการ แบ่งเป็นระยะแฝงช่วงต้น คือ สัมผัสเชื้อมาไม่เกิน 1 ปี ระยะแฝงช่วงปลาย คือ สัมผัสเชื้อมาเกิน 1 ปี และระยะแฝงไม่ทราบระยะเวลาที่เป็นค่ะ โรคซิฟิลิสระยะที่ 3 หลังจากโรคสงบอยู่ในระยะแฝงนานตั้งแต่ 2 ปีเป็นต้นไป ประมาณ 1 ใน 3 ของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษา จะแสดงอาการของโรคซิฟิลิสระยะที่ 3 โดยมักจะเกิดหลังจากติดเชื้อประมาณ 15-40 ปี ในปัจจุบันพบผู้ป่วยระยะนี้น้อย เนื่องจากการรักษาตั้งแต่ต้นสามารถหยุดการดำเนินโรคได้ค่ะ อาการที่พบบ่อยในโรคซิฟิลิสระยะที่ 3 แบ่งเป็น แผลโรคซิฟิลิสระยะที่ 3 ลักษณะรอยโรคเป็นก้อนหรือผื่นนูนหนาสีชมพูถึงแดงเข้ม มักไม่เจ็บ อาจพบแผลหรือฝีบริเวณรอยโรคได้ รอยโรคนี้เรียกว่ากุมมา ตำแหน่งที่พบส่วนใหญ่ได้แก่ ศีรษะ ก้น กลางอก เหนือไหปลาร้าหรือหน้าแข้ง นอกจากนี้อาจเกิดที่เยื่อบุกระดูกหรืออวัยวะภายในได้ค่ะ อีกอาการคือโรคซิฟิลิสของระบบหัวใจและหลอดเลือด ได้แก่ เส้นเลือดใหญ่อักเสบ เส้นเลือดใหญ่โป่งพอง ลิ้นหัวใจรั่ว ทำให้การทำงานของหัวใจเสื่อมหรือล้มเหลวได้ค่ะ โรคซิฟิลิสของระบบประสาท สามารถเกิดได้ในทุกระยะของโรคซิฟิลิส อาจมีอาการหรือไม่มีอาการก็ได้ ในช่วงแรกมักจะทำให้เกิดอาการทางเยื่อหุ้มสมองและเส้นเลือด เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ทำให้มีอาการปวดศีรษะ มีไข้ หรือมีอาการเหมือนผู้ป่วยเส้นเลือดสมองตีบ เช่น แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก เป็นต้น หรือทำให้เกิดเส้นประสาทสมองทำงานผิดปกติได้ โดยอาการทางสมองได้แก่ อาการความจำเสื่อม อารมณ์แปรปรวน บุคลิกภาพเปลี่ยนแปลง และเทบิสดอร์ซัลลิส หรือไขสันหลังส่วนหลังอักเสบ ทำให้การเดินผิดปกติ การทำงานของลำไส้และกระเพาะปัสสาวะผิดปกติ ความผิดปกติทางตา เช่น มีอาการปวดตา ตาแดง ตาสู้แสงไม่ได้ และความผิดปกติทางหู เช่น ประสาทรับเสียงบกพร่อง การรักษาด้วยยา โรคซิฟิลิสระยะต้น ได้แก่ โรคซิฟิลิสระยะที่ 1 ระยะที่ 2 และระยะแฝงช่วงต้น แนะนำให้ฉีดเบนซาทีนเพนิซิลลินจี 2.4 ล้านยูนิต ฉีดเข้ากล้ามเนื้อครั้งเดียว หรือแบ่งฉีดเข้ากล้ามเนื้อสะโพกข้างละ 1.2 ล้านยูนิต กรณีแพ้ยาเพนิซิลลิน ให้ยาอย่างใดอย่างหนึ่งได้แก่ ด็อกซีไซคลิน 100 มิลลิกรัม รับประทานวันละ 2 ครั้งหลังอาหารนาน 14 วัน หรือเตตราไซคลิน 500 มิลลิกรัม รับประทานวันละ 4 ครั้งหลังอาหารนาน 14 วัน หรืออะซิโทรไมซิน 2 กรัม รับประทานครั้งเดียว หรือเซฟไตรอะโซน 1-2 กรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หรือฉีดเข้าหลอดเลือดดำ วันละ 1 ครั้ง นาน 10-14 วัน หรืออิริโทรไมซิน 500 มิลลิกรัม รับประทานวันละ 4 ครั้ง หลังอาหารนาน 14 วันค่ะ โรคซิฟิลิสระยะปลายได้แก่ โรคซิฟิลิสระยะแฝงช่วงปลาย ระยะแฝงไม่ทราบระยะเวลาที่เป็น และโรคซิฟิลิสระยะที่ 3 แนะนำให้ฉีดเบนซาทีนเพนิซิลลินจี 2.4 ล้านยูนิต เข้ากล้ามเนื้อสัปดาห์ละ 1 ครั้ง จำนวน 3 ครั้งติดต่อกัน หรือแบ่งฉีดเข้ากล้ามเนื้อสะโพกข้างละ 1.2 ล้านยูนิต กรณีแพ้ยาเพนิซิลลิน ให้ยาอย่างใดอย่างหนึ่งได้แก่ ด็อกซีไซคลิน 100 มิลลิกรัม กินวันละ 2 ครั้งหลังอาหารนาน 28 วัน หรือเตตราไซคลิน 500 มิลลิกรัม วันละ 4 ครั้งหลังอาหารนาน 28 วัน ข้อควรระวัง ยาด็อกซีไซคลินและเตตราไซคลิน ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ โรคซิฟิลิสของระบบประสาท แนะนำให้ฉีด Aqueous Crystalline Penicillin G 18-24 ล้านยูนิตต่อวัน ฉีดเข้าหลอดเลือดดำโดยแบ่งฉีด 3-4 ล้านยูนิตทุก 4 ชั่วโมง นาน 10-14 วัน หรือใช้เซฟไตรอะโซน 2 กรัม ฉีดเข้าหลอดเลือดดำหรือฉีดเข้ากล้ามเนื้อ วันละ 1 ครั้ง นาน 10-14 วันค่ะ แนะนำให้คู่เพศสัมพันธ์ทุกรายในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา มารับการตรวจรักษาและต้องได้รับยาเพื่อป้องกันหรือรักษาทุกราย นอกจากนี้ผู้ป่วยควรได้รับการตรวจหาเชื้อ HIV เนื่องจากผู้ป่วยที่ติดเชื้อซิฟิลิสมีโอกาสสูงขึ้นในการติดเชื้อ HIV มากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นซิฟิลิส วิธีการป้องกันได้แก่ งดการมีเพศสัมพันธ์ มีคู่นอนคนเดียวและคู่ไม่ป่วยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งและใช้อย่างถูกวิธี ตรวจคัดกรองโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นประจำค่ะ ทางผู้จัดทำหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ